สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาว กับเนื้อเปื่อย เนื้อสดลวกครับพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเอา มาเด้อพี่น้องทางไทยแล้วก็ สปป.ลาว พี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับ พี่สาวอยู่ต่างประเทศ พี่ชายอยู่กรุงเทพฯ ที่งานเอ็กซเรย์ครับ แล้วก็ญาติพี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับ อยู่แดนไกล มากินนำกันครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านครับ มากินนำกันครับ แซ่บๆ พี่น้อง มา ดูเนื้อเปื่อย โคตรนุ่มพี่น้อง มันบ่แม่นเลย กะปิ ผักกะมีกะหล่ำกับโหระพาครับ แซ่บหลาย ไม่ได้กูดพี่น้อง เจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เจด้วยนะครับ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง กินกับลูกชิ้นเนี่ยหวานๆ พี่น้อง มีงานครับพี่น้อง หมาก็เลยเห่า คนหลาย <laughs> เด็กน้อยก็หลาย ซื้อเนื้อมานำก็เลยลวกใส่นำกัน เนื้อติดมันแซ่บๆ พี่น้อง โต แมงดึกดำบรรพ์มาแล้วพี่น้อง แซ่บคักขนาด โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ครับ หมี่ขาว แซ่บๆ เนื้อตุ๋นกะเปื่อยคักขนาด ลูกชิ้นกะแซ่บพี่น้อง แล้วก็เอาเนื้อที่เจ้าของซื้อมาไว้ มันเป็นเนื้อติดมันนะครับ มาใส่อีก โอ้ แฮงแซ่บคักขนาดพี่น้อง สุดยอดครับ มื้อนี้ก็นั่งกินอยู่หม่องเก่านี่แหละครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นเจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเจเจขอลานะครับ สวัสดีครับ